สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์สุเทพบัวเย็น ปัจจุบัน เป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรดอยล้อมสังกัดภาค 15 สภาคริสตจักรในประเทศไทยครับ ขอบพระคุณพระเจ้าครับที่ในโอกาสอันดียิ่งนี้ข้าพเจ้าขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มีแก่ท่านทั้งหลายในการที่เราพบกันในรายการนี้นะครับซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้มีพระประสงค์ต่อท่านต่อผมที่จะให้เป็นท่อพระพรของพระเจ้า แบ่งความรักของพระองค์ มาถึงท่านทั้งหลาย พระองค์ไม่ได้ มาเพื่อแสวงหาท่านหรือเพื่อหลอกลวงท่าน เพื่อพระองค์จะได้ประโยชน์สำหรับตัวท่านพระองค์ไม่ต้องการตรงนั้นแม้แต่น้อยแต่ เพื่อประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากพระองค์ตลอดนิรันดร์กาลนะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากไม่ใช่เพื่อ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแต่ ในขณะนี้เราใช้เวลากันประมาณสัก10 นาทีและในเวลานี้เองผมอยากจะให้เป็นเวลาแห่ง คุณค่าที่ เราจะมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า หัวข้อในเวลานี้อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องคือการที่เราจะก้าวออกจากถิ่นทุรกันดาร ก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารหรือเราจะก้าวออกจากวิกฤตปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่นะครับ พระคัมภีร์ของพระเจ้าได้บอกในโยชูวาบทที่1แต่ข้าพเจ้าจะขออ่านในข้อที่9นะครับข้อที่9เพียงข้อเดียวนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าเราสั่งเจ้าแล้วมิใช่หรือ ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป ขอบพระคุณพระเจ้าครับสาเหตุที่เราจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับการที่เราจะก้าวออกจาก ความยากลำบากออกจากปัญหาออกจากวิกฤตต่างๆนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแต่เพราะเรื่องนี้มันเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่ประสบอยู่กันทุกเวลานะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราเป็นคนที่ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ เราเริ่มแก้ปัญหาตั้งแต่เราตื่นขึ้นจากนอนแล้วก็เราจะเข้าหลับอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือ เป็นปัญหาที่เราได้พบอยู่และกับปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องการหาเลี้ยงชีพปัญหาทุกอย่างเราจะต้องแก้ไขในวิกฤตต่างๆเหล่านี้พระคัมภีร์ได้บอกเราถึงตอนนี้ว่าปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลนะครับ คนกว่า2 ล้านคนขาดผู้นำในขณะที่เขา ออกจากถิ่นทุรกันดารออกจากการเป็นทาสของประเทศอียิปต์และเขามุ่งหน้าไปสู่แผ่นดินที่พระเจ้าทรง สัญญาไว้ว่าจะเป็นพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ แต่ในระยะเวลาที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา40 ปีพี่น้องมันเป็นเวลาของความยาวนานที่เขาไม่สามารถที่จะออกจากถิ่นเหล่านี้ได้ แต่สุดท้ายที่เขาจะออกจากถิ่นนี้ได้ก็คือเป็นเวลา40 ปี แล้วเวลานี้เองก็เกิดวิกฤตอีกก็คือผู้นำคือท่านโมเสสที่เป็นผู้นำเนี่ยเกิดสิ้นชีวิตลง ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับพวกเขาอีกแล้วครับตอนนี้ พระเจ้าได้เตรียมคนบุคคลหนึ่งขึ้นมาคือ โยชูวานะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าโยชูวาได้ขึ้นมารับตำแหน่ง เป็นผู้นำแทน โมเสสนะครับเพราะว่าโยชูวาคนนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติคือพระเจ้าได้ให้เขาเรียนรู้จากโมเสสเป็นระยะเวลา40 ปีเขาเป็น คนสนิทของโมเสสแล้วก็ประการที่สองเขาเป็นพยาน ถึง สิ่งที่ เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับ อียิปต์นะครับประการที่สามคือเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งเขานะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่า โยชูวาเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าและเขาที่จะเดินหน้าต่อไปโดยชัยชนะที่พระเจ้าทรงนำเขาทุกครั้งไปนะครับหลายคนคิดว่าความสำเร็จและความรุ่งเรืองมาจากการที่เรามีอำนาจ มีเส้นสายที่มีอิทธิพลและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะก้าวไปแต่วิธีที่จะประสบความสำเร็จที่พระเจ้าทรงสอนโยชูวานั้นขัดกับความคิดข้างต้นนี้อย่างสิ้นเชิงพระเจ้าตรัสว่าโยชูวาจะประสบความสำเร็จเขาจะต้องทำตามที่พระองค์ ทรงนำเขา พระองค์บอกว่าให้เขาเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดในที่นี้เข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะว่า ปัญหาใหญ่ที่จะมีอยู่ข้างหน้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ท่านจะต้องแก้ไขประการที่สองคือจะต้องเชื่อฟังและวางใจในพระบัญญัติของพระเจ้าประการที่สามเขาต้องศึกษาเรียนรู้วิธีทางตามพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ สำหรับโยชูวาและความสำเร็จคือการทำตามน้ำพระทัยของเจ้า คุณ อาจไม่ประสบความสำเร็จตามมาตรฐานของโลกแต่คุณจะประสบความสำเร็จในสายพระเนตรของพระเจ้าและคำตัดสินของพระองค์นั้นก็ดำรงอยู่ตลอดไปพี่น้องครับท่านต้องการความเข้มแข็งและกล้าหาญจากพระเจ้าไหมครับเพื่อเราจะก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารที่เป็นปัญหาของเราเอง ผมอยากจะให้คำยืนยันจากพระวจนะคำของพระเจ้าหนึ่งคือท่านจะต้องก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารด้วยพระคุณของพระเจ้าคิดถึงพระคุณของพระเจ้าเพราะชีวิตของเราตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงเวลานี้และก็จะก้าวไปข้างหน้าเป็นพระคุณของพระเจ้าทั้งสิ้นเราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าสองเราจะก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารนี้ได้ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังไว้พระคัมภีร์ได้บอกเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรามั่นใจนะครับท่านต้องมีชีวิตที่จะต้องเริ่มต้น ด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าและสิ้นสุด ลงด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าดุจกันพี่น้องครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้าท่านเชื่อท่านจะได้เห็น ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าประการที่สามสุดท้ายนะครับท่านจะก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารได้ด้วยการมีเป้าหมายและทิศทางที่ถูกต้องพระคัมภีร์ได้บอกให้โยชูวามองไปข้างหน้า และ ให้ดูเป้าหมายชัดเจนด้วยการทรงนำของพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นแผนการของพระเจ้าที่เตรียมไว้สำหรับชนชาติอิสราเอลการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายนะครับพี่น้องชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือที่ปราศจากเข็มทิศ ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนกับชีวิตที่เดินถอยหลังใช่ไหมครับชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนกับชีวิตที่มันไม่มีอนาคตเลยชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนชีวิตที่ไม่มีคุณค่าไม่มีนิมิตไม่มีวิสัยทัศน์ พี่น้องทั้งหลายครับชีวิต เป้าหมายชีวิตเราที่ เชื่อในพระเจ้าก็คือชีวิตที่เรา มีพระเจ้าทำให้พระเจ้าพอพระทัย ขอให้เราก้าวออกจากถิ่นทุรกันดารนะครับนะปัญหาต่างๆของชีวิตของเรา ปัญหาอะไรครับ ที่คิดว่าชีวิตตกต่ำที่คิดว่าชีวิตล้มเหลวที่คิดว่าชีวิตนี้พ่ายแพ้แล้วชีวิตนี้ท้อถอยไม่อยากจะต่อสู้อะไรในปัจจุบันชีวิตนี้มันหดหู่เหลือเกิน ชีวิตนี้หมดหวังชีวิตมันเป็นเรื่องของความอับเฉาไม่เท่าเทียมกับคนอื่น ชีวิตที่ยากจนชีวิตที่แบกภาระหนี้สินอย่างมากมายพี่น้องครับ ไม่มีใครนะครับจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้ ถ้าใจเราไม่รับ แต่ว่าถ้าเรารับแล้วปัญหามันหมักหมมขึ้นเกิดปัญหาถึงในชีวิตอย่างมากมาย พระเจ้าบอกว่าจงทูลขอเรื่องนี้จากพระเจ้าพระองค์จะทรงเมตตานำท่านออกจากปัญหาต่างๆพระองค์จะแก้ปมทีละปมให้ท่านและมีทางออกในที่สุดครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรที่พระวจนะคำของพระเจ้า ในเวลานี้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านและขอพระเจ้าทรงสถิตกับท่านอยู่เสมอสวัสดีครับ